พ่อทำอะไร
อ๋อ
ใจตัดหญ้ามันจะโดนหลาน
โดนเหรอ ใช่บี
เจ็บเหรอ
เจ็บ
นี่เรามาอยู่กลาง เดี๋ยวแม่ เดี๋ยว แม่เดี๋ยวโอมอัดวิดีโอไว้เนี่ยกำลังอัดอยู่
ไหน อ่านแล้วเหรอ
ใช่อัดแล้ว
ตัดหญ้าซะพอ
อัดแล้วแม่
ใช่ไหม
อัดแล้ว
นี่ก็ช่องของน้องโอมี่นะคะ วันนี้เราก็มา ตัดหญ้าที่ บ้านเป็นสวนทุ่งนาของเรานะคะแล้วก็จะต่อไปเราก็จะทำการสร้างบ้านที่ตรงนี้นะคะ
แพท พี่ชอบมัน แพ ท พี่ชอบมันใช่เหรอ
ใช่
พี่ชอบมันระบบเหรอนี่มันพี่ชอบนั่งใช่เหรอ
นี่
อันนั้นไม่เอา
อยู่เวลาอยู่
ต้นนั้นยังล่ะคือตายเพี่ยว ต้นยังมันน่ะตายทำไม
เรามานานนะทุกคน
ต้นนี้ยัง
แม่ไปดูคลิปผมไหม
ไหน
แม่ไปดูคลิปผมไหมโอ้ยถ่าย
เดี๋ยวเขาจะไปดู
อุ้ย
ไม่ต้องอันนั้นเนาะเบื้องเด้อเบื้องเด้อนี่ตัน
แม่ มันไปท่อนไม้ แม่อันนี้ไปท่อนไม้ตัวใหญ่เลย
ค่อยจับค่อยจับ
นี่พี่กัปตันก็กลัว น้ำพี่หมอบนะทุกคน เพราะว่ากัปตันชื่อช่องว่า อย่าไม่ลืมติดตามครับ
เอาเข้าไป
กัปตันชื่อช่องว่า
เอา
พัดลมทีวีนะทุกคนอุบาทมากเลย
มันก็หูเขานั่นจับมึงที่ล่ะ จับดูดินี่จับดู นั่น
แล้วชาก็เล่นโทรศัพท์
นั่น จับดูดิไอ้ตัดยา
สังเกตดูครับทุกคน
เอาจับเบิ้งที่ล่ะบ่เชื่อ
นี่กัปตันตัดหน้านะ
ใช่ล่ะเอาออกแม่เอาออกแม่นิสัยหมด นี่ เอาออกสิล่ะนิสัยล่ะ ออกแล้ว
อะไร
หัวเฮ้ยน้องไปดึงแม่ นั่น เฮ้ย ไม่รู้เหรอไม่เคยเห็นเหรอ มายราบลูกนั่น
ที่กัปตันก็กลัวผีหมอบนะ
เอ๊ะต้นมีปัญหา
ตัน ลองไปถึงงั้นนะ
โอ้ยมาพัดมา
ตันลองไปปะ
เหรอ
น้ำผีหมอบมา
ฉันบอกมีแล้ว
ไหน
เนี่ย
ผีเหรอ
เหรอ
เมียบอกมีแล้ว ทำนี่
นี่ก็จะตัดนะ เรามาอยู่กับ นัชชาก็เต้นโอเคนะทุกคนเนี่ยทุกคนโอ้เต้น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 
หนังก็หมูด้วย
อันนี้ต้นอะไร
กัปตัน
อาชาทำไหม ก็จับมาสิ ตามมาแล้ว
แต่กัปตันกว่าทุกคนถอยหลังเลยทุกคนดูนะทุกคนเดี๋ยวผมก็จะซูมดูสักใกล้ๆนะ
ไม่กลัวทำไมอ้าวน้ำปะ
ซูมดูใกล้ๆนะทุกคน
เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้ไม่เกียรติดูก่อนนะ
ซูมดูติ๊กต็อกครับทุกคน
อ้าว
ซูมดูใกล้ๆครับนี่ก็
หนึ่งสองสาม กัน พัชชาหนึ่งเอามามองหนึ่งโอม หนึ่งสองสามมองดิ
โอมิตีหน่อย โอมิตี
เหรอตีเหรอ
นี่นี่นี่นู่นนู่นดี
ตีเหรอ
ดิน
แตะเหรอเอามือ
อะไร
ยังนั่น
จับเหรอ เฮ้ยน้ำเอาไว้รถ
อัดวิดีโอแล้วบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้ ลาเสียงกันนี้ก่อนครับ